อโมริมยืนยัน ผีเล่นแผนเดิมแม้พ่ายเรือเละเทะ รูเบน อโมริม เฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่า แม้ทีมจะแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-3 แต่ระบบการเล่นจะยังเหมือนเดิมต่อไป เกมนี้แมนซิตี้ได้ประตูจากฟิลโฟเดนนาทีที่ 18 ก่อนที่เออร์ลิงฮาแลนด์จะเหมาคนเดียว 2 ประตู ส่งผลให้แมนยูไนเต็ดมี 4 คะแนนจาก 4 เกม และเก็บได้เพียง 31 แต้มจาก 31 นัด ภายใต้การคุมทีมของอโมริมเขากล่าวว่านี่ไม่ใช่สถิติที่ควรเกิดขึ้นที่แมนยูไนเต็ด คุณไม่มีทางรู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ผมยอมรับ ผมไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร เมื่อไหร่ที่ผมอยากเปลี่ยนปรัชญาของตัวเอง ผมก็จะเปลี่ยน แต่ถ้าไม่คุณก็ต้องหาคนมาแทนผม เราพูดถึงเรื่องนี้ทุกครั้งเวลาเราแพ้ ผมเชื่อมั่นในแนวทางของผม และผมจะเล่นแบบเดิมจนกว่าผมจะอยากเปลี่ยน ผมเห็นว่าเรากำลังทำผลงานได้ดีขึ้น แต่ผลการแข่งขันกลับไม่เป็นแบบนั้นอโมริมค่ะยังเล่าถึงประสบการณ์เก่ากับสปอร์ติ้งลิสบอนว่า ผมจำได้ว่าปีที่แล้วตอนคุมสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับซิตี้ในแชมเปี้ยนลีก เราชนะ 4-1 แต่โอกาสการทำประตูไม่ใกล้เคียงกับเกมนี้เลย ทั้งวิธีที่เราคุมเกมเมื่อเทียบกับวันนี้ บางจังหวะเราก็ไม่ได้ดีกว่าซิตี้ ผมเข้าใจนะ มันเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับ และสถิติก็บอกทุกอย่างแล้ว ผมเข้าใจ เมื่อถูกถามถึงแฟนบอลที่หมดศรัทธากับทีม เขาตอบว่า ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ ผมจะทำทุกอย่าง คิดถึงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสร แต่การตัดสินใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม ผมต้องการคว้าชัยชนะมากๆ และผมกำลังทุกข์ทรมานมากกว่าแฟนบอล ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN